เคเบ้ เคเบ้
ซื้อของมาฝากพี่เปาเอามาเปิดของเล่นกัน
เกียร์ติ๊กเกอร์เหรอ ติ๊กเกอร์แบบไหนเนี่ยแม่
เป็นม้วนๆเดี๋ยวค่อยเล่นอืม
โอ๊ย
อันนี้อะไร
เห็นนางมา
ตุ๊กตาเคเบ้
ก็เลยท้วงนางเลยให้นางเอาสบู่ อ๋อ
เอามาทำอะไร
อ๋อเดี๋ยวจะไปส่งเลยไหมเนี่ย
อันนี้นะกี่ซื้อมาให้
ห้าโมงแล้ว
ซื้อมาทำอะไร
เอาเอาไปเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวอัดก่อนแป๊บนึง นะกี่ซื้อมาให้เออเดี๋ยวให้ป้าทำให้
อะไรวะ มันต้องใส่ถ่านปะ
เออเดี๋ยวให้ป้าทำให้ อ่ะหันหัน
<laughs> แค่นี้
เอออืม
ปาลินยาอะไร
หันหน้าหันหน้ามานี้เป็นผีเดือนฮาโลวีน นี่อันนี้แม่ซื้อให้ให้ไปเล่นกับเขียว จึ้ง
ขอดูหน่อยติ๊กเกอร์มันเป็นแบบไหน
อย่าเพิ่งอะดูก่อน
นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก
อืม
มีแค่ดินสอกระยางลบ
อืม เอ้ยให้ ขอบคุณแม่หรือยัง
ขอบคุณครับรักแม่ที่สุดเลย
จริงหรือเปล่า
อยาก
อะไรยังไง
ของเยอะ ต้องแกะตุ๊กตาเคแบกก่อน
นี่เหรอแคแบร์
อยากได้มานานแล้ว
มันมีสีชมพูกับสีฟ้า
อยากได้สีฟ้า
อ๋อเอารู้ไงว่าน้องชอบสีฟ้าเพื่อนๆพี่เปาเขาชอบสีฟ้านะคะ
กับสีส้มกับสีเหลือง
นะ อ๋อ
นุ่ม ขนนุ่มฟูอยู่นะ
คืนนี้จะไปนอนด้วยไหมคะ
ใช่ไหม ใช่
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
คืออะไร
อย่าดึงเดี๋ยวเอากรรไกรตัดให้อย่าดึงมันจะพังอาหารไหมเพื่อนดูหน่อยสิ
นั่น
ที่เอาไปละค่ะ สวัสดีครับ
แม่แก